ทุกคนมาถึงแล้วนะครับ จากตลาดมานิดเดียวเองโอ้ โหมีโรงเรียนด้วยด้านข้างนะครับ โอ้ยถนนแบบ ที่ <laughs> ที่จอดรถเยอะแยะเลยทุกคน เออ เอาโอ้ยมีร้านของกินร้านอะไรต่างๆนานาเยอะแยะโอ้ยเอามอเตอร์ไซค์ไปจอดนู้นเด้อก๋วยเตี๋ยวเรืออ่าก๋วยเตี๋ยวเรือก็มีมีให้อาหารปลาปะ ลานจอดรถนู่นนู่นเอารถไปจอดนู้นเอามอเตอร์ไซค์ไปจอดนู้นได้ เห็นเขาจอดกัน ตอนนี้เรามาถึงวัดบางนมโคแล้วนะครับวัดหลวงพ่อปานนี่ไงด้านด้านขวามือเนี่ยเขามาทำบุญกันตรงนี้ เดี๋ยวเรามาไหว้พระ ทำบุญ หลวงพ่อปานเป็นพระชื่อดังของอำเภอเสนานะ นี่นี่นี่เราต้องมาตรงนี้ อ๋อแล้วมีกาแฟสดมีอะไรอย่างนี้ด้วย เดี๋ยวมามาไหว้พระตรงนี้ ทุกคนเดี๋ยวเรามาบูชาดอกไม้ธูปเทียนกันก่อนนะฮะ สาธุ นี่ ดอกไม้ ไป ไปไหว้พระกัน นี่ด้านใน อ๋อต้องไปไหว้ด้านใน ต้องมาจุดธูปเทียนบูชาพระด้านนอกก่อน แล้วก็ค่อยไปไหว้ด้านในกันทีหลัง สาธุ ไป นี่แบบ โอ้ องค์น้ำมนต์ นี่ เราต้องเข้าไปด้านใน สวยมาก ปิดทองตรงนี้ทุกคนนี่ ปิดทองปิดทอง ขอปิดหน้าแล้ว ให้หน้าตาล่ะนี่อ๋อเขามีแบบปิดทองด้านในด้วย สาธุ อ่ะปิดไป ปิดด้านข้างด้วย ปิดปิดหลวงพ่อ อุ้ยอุ้ยอุ้ย สาธุ สาธุ หลวงพ่อ เดี๋ยวเรามาปิด ปิดจมูกอะ จมูกจะได้โด่งๆด้านหลัง โอ้ อันนี้คือด้านหลังนะครับหลังจากเราไหว้พระเสร็จแล้วเราก็มาทางนี้ได้ อ๋อ ด้านนี้เป็นโบสถ์ เอ่อ อ๋อ แต่ว่าโบสถ์ไม่ไม่ได้เปิด อ๋อ ก็ใส่รองเท้ามาได้ <laughs> มีโบสถ์ อ๋อ ยาวไปถึงนู้นเลยอ่ะทุกคน อ๋อ สวยเชียว นี่ มุมนี้ เดี๋ยวเราไปที่พระเอ่อโบสถ์นะครับ แล้วก็ไปไหว้พระประธานกัน หลวงพ่อปาน แต่เขาเปิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ต้องมาทางนี้ โอ้วัดกว้างเหมือนกันนะ เดี๋ยวมาทางนี้มาทางนี้ เชิญชมด้านใน ทุกคนเราอยู่ข้างล่าง อ๋อ นี่ สวรรค์นรก สวรรค์นรกนะครับ โอ้ เขาเป็นอันนั้นนี่ อันคือของพระ อ๋อ นี่ไง อันนี้นรก เป็นมุมนรก มุมนรก นรกสวรรค์ อยู่ใต้พระอุโบสถนะครับ นี่ขึ้นทางนี้ อ๋อ อุ้ยดูทางขึ้น อ๋อ ทางนี้เป็นมหาวิหารโสนันโท นี่บรรยากาศเนาะ ไปเดี๋ยวเราเดิน เดินย้อนกลับนะครับ ไม่มีอะไรละ เดินไป เอ่อ เอารถมอเตอร์ไซค์แต่ว่าฝั่งด้านนู้นรู้สึกว่าจะมีให้อาหารปลาอยู่ เดี๋ยวไปดู ด้านข้างมีขายของด้วย ร้านน้ำร้านกาแฟอะไรอย่างงี้นะฮะ อันนี้กาแฟสด เนี่ยเหมือนแบบข้างหน้านู้นนะเหมือนเขาจะมี ให้อาหารปลาเลย เดี๋ยวลองเดินไปดู ไหว้พระเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ จุดนี้จะเป็นจุดไหว้พระ เป็นแบบปิดทองหลวงพ่อปานนะครับ วัดบางนมโค นะฮะ นู่นนู่นตรงนู้น เหมือนจะมีให้อาหารปลาอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวลองลัดเลาะๆไปดูดิ <laughs> เมียว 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 อุ้ย อุ้ยตรงนี้มีแพด้วย แพของกินอ๋อนี่ไง สองฝั่ง นี่ อ๋อถ้าเราอยากกินก๋วยเตี๋ยวลงก๋วยเตี๋ยวเรือนี่เขามีแบบอยู่ด้านข้าง ด้านนี้ก็มี เอ่อก๋วยเตี๋ยวเรือ อะไรเงี้ย ไปไปนั่งกินเล่นๆไหม แต่ก็อิ่มอยู่นะ <laughs> อิ่มอยู่นะไปนั่งกินน้ำเฉยๆได้ปะ เขามีอะไรบ้างอ่ะอ๋อเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขา อะไรอย่างงี้ อุ้ยบรรยากาศดีอยู่นะทุกคนเนี่ยฝั่งด้านนี้ก็มี ก๋วยเตี๋ยวหอยทงหอยทอด ไปเดี๋ยวเรา ลงไป ไหนๆมาแล้วก็สักชาม <laughs> ไหนๆมาแล้วก็สักชามอุ้ย ให้มันรู้ไปประจุ นี่ไว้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  เดินแรงไปนิดนึง ว้านี่มานั่ง ชิวๆนะกินก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ มานั่งอุ้ยด้านนู้นก็ ชิวดีเนาะ มันเป็นวันธรรมดาไง มีแบบส้มตรงส้มตำมีอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยปลาก็เยอะนะเนี่ย เดี๋ยวนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรือกันแล้วก็เดี๋ยวไปวัดถัดไป เอาทุกคน <laughs> แล้วก็ว่าอยู่เสียงอะไรนุ่นน้องอยู่ข้างบนแน่จะเอ๋ จะเอ๋ จะเอ๋ไหนดู โอ้ย ไปแล้วเลยนะครับอุ้ยเยอะมากอะ <laughs> เวลาก็ว่าแบบเราเราจะกินนิดเดียวโห เยอะเชียว นี่ โอ้ทุกคนเยอะมากอะ <laughs> กะว่าคือมีหิวข้าวอิ่มมากเลยตอนเนี้ยกะว่าจะมาแบบนั่งกินนึกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือมันจะแบบ ชิวๆเล็กๆอะไรเงี้ย <laughs> เต็มเลย <laughs> อุ้ยมีเรืออะไรเนี่ยนะ เมียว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  ตอนนี้ก็คือไหว้พระกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จเรียบร้อยนะครับอุ้ยนี่ อ๋อนี่ไง วัดบางปะหมอ หลวงพ่อสุนไปทางซ้ายอ่ะแล้วก็ไปทางซ้ายไปวัดหลวงพ่อสุนก่อนดีกว่าทุกคน อ่ะต่อไปเรื่อยๆ <laughs> ตอนนี้บ่ายสาม